สวัสดีครับพบกับผมทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ วันนี้พามาไหว้ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ซึ่งเป็นแบบปางยืนนะครับแบบยืนนะครับหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืดสามองค์นี้ท่านยืนอุ้มบาตรอยู่มองเห็นแล้ว ชื่นใจนะครับยกมือ กราบไหว้ท่วมหัวเลย นะครับ ผมศรัทธาและบูชาหลวงปู่ทวดเสมอๆนะครับวันนี้ผมพาครอบครัวมาที่วัดบ้านทุ่งเสรี หลังรามคำแหงก็คือซอยรามคำแหงยี่สิบสี่นะครับสะดวกสบายขับรถมาปื๊ดเดียว มาพักผ่อนหย่อนใจลมพัดเย็นๆกราบขอพรหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดประทับยืนสามองค์นี้ เป็นสิริมงคลมากๆนะครับเป็นสิริมงคลมากๆก็ขอพร นะครับตั้งนะโมสามจบ นำมาให้ชมนำมาเล่าถึง ประวัติที่ผ่านมานะครับประวัติที่ผ่านมา หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนั้นผมเองนั้น มีประสบการณ์มากมายหลายครั้งแคล้วคลาดปลอดภัยโชคดี นะครับ เรียกว่า ปลอดภัย ตั้งนะโมสามจบ นะโมโพธิสัตโตอคันติมยะอิติภควาขอพร หลวงปู่ทวดเมตตาประทานเป็นสิริมงคลนะครับ ก็เลยถือโอกาสเชิญชวนทุกท่านครับมาเที่ยวมาทำบุญมาไหว้พระมาไหว้ขอพรหลวงปู่ทวดองค์ยืนสามองค์นี้เป็นสิริมงคลสบายใจชื่นใจแน่ๆครับที่นี่วัดบ้านทุ่งเสรีรามคำแหงยี่สิบสี่โชคดีสมความปรารถนาแน่ๆแวะมาเที่ยวมาทำบุญกันนะครับ